ขอสวัสดีนะครับ คลิปนี้เป็นตัวอย่างการใช้ระบบขออนุญาตออกนอกบริเวณ ในเหตุ เฉพาะจำเป็นนะครับ ในเหตุเร่งด่วนจำเป็น แล้วก็ขออนุญาตนะครับ หลักการในการขออนุญาตออกนอกบริเวณนะครับ เราต้องไปถ้าเรามีภาระคาบสอนนะครับ เราต้องไป ดิวหรือว่าไปติดต่อกับคนที่จะสอนแทนเราด้วยก่อนที่จะมาขอ นะครับ ถ้าไม่มีคนสอนก็จะ เอ่อ จะไม่สะดวกในการมา ขอตรงนี้นะครับ ดังนั้น คนที่จะขอได้ก็ต้องไปประสานกับคนที่จะมาสอนแทนเราให้ได้ก่อนนะครับ สำหรับวิธีการขอนะครับ ก็คลิกที่เมนูนะครับ จะมีอยู่สองส่วนนะครับ ส่วนที่ หนึ่งก็คือสำหรับอนุมัตินะครับ ให้ผู้อำนวยการอนุมัติผล ในการขอออกนอกบริเวณนะครับ แล้วก็มีแบบคำขอนะครับ สำหรับแบบคำขอก็คลิก แล้วก็มีชื่อเราปรากฏสแตมป์ให้อัตโนมัตินะครับ เราก็เลือกวันที่นะครับ สมมุติวันนี้นะครับ เราจะลาตั้งแต่เวลาเท่าไหร่นะครับ ถึงเท่าไหร่ ประมาณนี้นะครับ เนื่องจาก บอกสาเหตุเข้าไปนะครับ เหตุจำเป็นที่จะขอไปคืออะไรนะครับ ทีนี้ภาวะ ภาระงานนะครับที่ ที่เรามีหรือไม่มีนะครับ ถ้าไม่มีก็คลิกไม่มีแล้วก็บันทึกไปเลยนะครับ แต่ถ้ามีนะครับ อันนี้ผมกำหนดไว้ทั้งหมดสามคาบนะครับ แต่จริงๆก็ ในบริบทของเรียนเราก็อาจจะกำหนดแค่สองคาบก็ได้ ถ้าเกิน เป็นสามคาบก็เป็นการลาแทน นะครับ เป็นลาครึ่งวันแทนประมาณนี้นะครับ อันนี้ผมทำเผื่อไว้เผื่อ บางโรงเรียนมีคาบสอนที่มัน ไม่ถึงหนึ่งชั่วโมง ก็กำหนดได้นะครับ ถ้ามีนะครับ ผมลา ขออนุญาตไปหนึ่งชั่วโมงก็ คาบที่เท่าไหร่นะครับใส่เข้าไป วิชาอะไรที่จะให้สอนแทน ชั้นไหนนะครับ ผู้สอนแทนก็เลือกนะครับ ทีนี้เราไปดีลกับคนไหนเราก็เลือกคนนั้นนะครับ จากนั้นก็บันทึก นะผลเข้าไปนะครับ ระบบนี้ก็เหมือนกันนะครับ มันก็จะแจ้งเตือนไปที่ เทเลแกรม เป็นรายละเอียดนะครับ ให้รู้ว่า คนนี้ได้ขออนุญาตลาในช่วงเวลานี้เวลานี้ แล้วก็คนสอนแทนชื่ออะไร มันก็จะแจ้งในเทเลแกรมด้วย นะครับ รายละเอียดนะครับ ทีนี้ในส่วนอนุมัติก็มันก็จะโชว์ขึ้นประมาณนี้นะครับ สีเหลืองแปลว่ายังไม่อนุมัตินะครับ สีเหลืองไม่ว่ายังไม่อนุมัติ ถ้าเราคลิกอนุมัติมันก็จะดูรายละเอียดนะครับว่า คนขออนุญาตขอไปทำอะไรที่ไหน นะครับ อนุญาตหรือไม่อนุญาตก็คลิกไปนะครับ อ่าแล้วก็คลิกอนุญาตไป ก็รอสักครู่นะครับ ข้อมูลมันก็จะเปลี่ยนจากสีเหลืองตัวนี้เป็นสีเขียว นะครับ แล้วก็จะมี พิมพ์เอกสารรายงานมันก็จะเป็นหน้า ขออนุญาตออกนอกบริเวณโรงเรียน นะครับแล้วก็สแตมป์ข้อมูล เหตุเร่งด่วนชื่ออะไรปึ๊บปึ๊บปึ๊บ นะครับที่สอนใครสอนแทน พร้อมสแตมป์ข้อมูลครบ มาตามนี้นะครับ อ่า อ่าเดี๋ยวผมอนุมัติทั้งสองคนให้ครบก่อน อ่ารอสักครู่นะครับ ตัวนี้ก็จะเปลี่ยนเป็น สีเขียวให้เราอ่าตามนี้นะครับ อ่าตัวอย่างนี้ก็มีแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ